สวัสดีครับ วันนี้พามาตำน้ำจิ้ม นะครับ น้ำจิ้ม อร่อยๆนะครับ ในนี้มี พริกไทยดำนะครับพริกไทยดำนี่ครับ พริกไทยดำกระเทียม รากผักชีนะครับ เราโขลกไปก่อนครับ โขลกให้ละเอียดนะครับ ละเอียด กระเทียมนะครับรากผักชีแล้วก็พริกไทยดำนะครับหรือว่าพริกไทยขาวก็ได้นะครับ จากนั้นก็ พริกนะครับ พริกแดงจินดาใส่เข้าไป ครับ โขลกหยาบๆ หรือว่าใครชอบละเอียดก็ละเอียด นะครับ แล้วก็ หวานมันด้วย นะครับ ถั่วตัด ใส่เลยครับ แล้วก็โขลกต่อไป ถั่วตัดจะมีทั้งงาถั่วแล้วก็ น้ำตาล แล้วเราก็ไม่ต้องเพิ่มน้ำตาลอีกนะครับ หลังจากนั้นปรุงครับขั้นตอนการปรุงนะครับ ก็ <coughs> ปรุงน้ำปลาก่อนนะครับ น้ำปลาครับ ปลาประมาณ สามช้อนโต๊ะ ครับ น้ำมะนาว สดๆนี่ครับ นี่ครับ บีบลงไปเลย อืมมะนาวน้ำดีครับ อ่านะครับ ไม่มีเม็ดเลย สุดยอดมีเม็ดเดียว หลุดมานะครับ บีบเลยครับ รสอ่าเปรี้ยวเค็มมันเราได้แล้วนะครับ อ่า อีกซีกหนึ่ง ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะครับ ผมก็ ดูเข้ามาเหมือนกันนะครับ นะครับ ใส่เลย <coughs> จากนั้น ใช้สากคนเบาๆครับ อืม จิ้มครับ อืม ถ้าเราเราจะใส่ผงปรุงรสบ้างก็ได้นะครับ ถ้าบางทีมัน มันยังไม่สะใจนะครับ ครับ บางทีถั่วตัดอาจจะไม่พอ หวานไม่พอนะครับก็ ชิมอีกที อืม เด็ดขาด มานะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่ ต้นหอมผักชีครับ ใส่ลงไป ครับ จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ครับ ไว้ทานกับข้าวก็ได้หรือว่าเป็นน้ำจิ้มก็ได้ ครับใส่ผักไปเยอะหน่อย นะครับถ้ามัน อยากได้เยอะก็เติมน้ำอุ่นลงไปนะครับ นี่ อ่าก็เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ